ตำรวจตามไปจับขบวนการที่เป็นหนึ่งในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นับสองล้านรายชื่อและที่อยู่ในระบบอีกสิบห้าล้านรายชื่อนะครับแถมยังมีการขายโปรแกรมสแกนใบหน้าเหยื่อขณะทำธุรกรรมทางการเงินไม่ให้เหยื่อรู้ตัวอีกครับ
กลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์มักจะมีพฤติกรรมหลอกลวงทางโทรศัพท์มือถือ ทำให้เราสงสัยอยู่ทุกครั้งว่ากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไปเอาเบอร์มือถือเรามาจากไหน ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ได้ออกมาเฉลย เพราะสามารถจับนายหน้าขายข้อมูลส่วนบุคคลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือกลุ่มทุนจีนสีเทา พบว่ามีข้อมูลถูกขายไปกว่า สอง ล้านรายชื่อจาก สิบห้า ล้านรายชื่อที่อยู่ในระบบ โดยรายชื่อทั้งหมดพบว่ามีต้นทางมาจากรายชื่อลูกค้าของบริษัทประกันภัยและบริษัทอาหารเสริม ตำรวจไซเบอร์สามารถจับกุมนายสุภกรหรือปื้มได้ที่บ้านพักย่านทวีวัฒนากรุงเทพ ซึ่งเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มหนึ่งในเครือข่ายที่ขายข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์หลอกผู้เสียหายด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้โอนเงิน แต่ที่ตำรวจต้องตกใจเพราะพบว่าข้อมูลสำคัญเป็นข้อมูลส่วนบุคคลกว่า สอง ล้านรายชื่อ ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าซื้อมาจาก Facebook ในราคา เจ็ดพัน บาท จากการติดตามตรวจสอบพบว่าเพจดังกล่าวมีชื่อว่างานไม่ทำรำอย่างเดียว และบัญชีที่รับโอนเงิน จึงขยายผลจับกุมนายสุภกรซึ่งให้การรับสารภาพว่าทำมานานกว่าหนึ่งปีมีรายได้กว่า สี่แสน บาท โดยทำหน้าที่เป็นคนกลางที่คอยรับซื้อข้อมูลจากกลุ่มต่างๆ ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลกว่า สิบห้า ล้านรายชื่อนำมาโพสต์ขายต่อใน Facebook ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ระบุว่าจะต้องมีการสอบสวนขยายผลให้ลึกลงไปกว่านี้อีก
อันนี้จากการสอบถามจริงๆแล้วก็คือ เขาก็อย่างที่ท่านผู้การสทห้าบอกเขาพยายามจะแสวงหารายชื่อไม่ว่าจาก dark web ด้วยกัน จาก กลุ่มที่เขาสามารถที่จะซื้อได้ที่เราจะขยายผลต่อด้วยกันพยายามรวบรวมมาและส่วนหนึ่งผมก็เชื่อว่าเขาก็เอารายชื่อซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็มาขายเป็นแพ็กเกจว่าเฮ้ยกูมีนะสิบห้าล้านนะใครสนใจไหมแต่จริงๆแล้วจะมีเท่าไหร่แต่เป็นการชวนเชื่อเพื่อให้ขายได้นะครับ
จากข้อมูลของนายสุภกรผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าข้อมูลที่ซื้อต่อมาจากเพื่อนอีกทอดหนึ่งต้นทางคือดาร์กเว็บในต่างประเทศโดยข้อมูลที่นำมาลงขายนั้นเป็นชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้มีข้อมูลอย่างอื่น ทั้งนี้ผู้ต้องหายังอ้างว่าได้ใช้ทักษะความรู้ทางเทคโนโลยีพัฒนาโปรแกรม เอส เอ็ม เอส หลอกเหยื่อและโปรแกรมที่สามารถบันทึกสแกนใบหน้าในแอปพลิเคชันของธนาคาร เพื่อนำมาขายเป็นแพ็กเกจ พร้อมรายชื่อเหล่านี้ได้ราคาสูงขึ้นด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจเลยทีเดียว จากการตรวจสอบพบว่ารายชื่อดังกล่าวเป็นรายชื่อลูกค้าของบริษัทประกันภัยและบริษัทอาหารเสริม รวมทั้งยังไม่พบว่าระบบสแกนใบหน้าจะใช้งานได้จริง เพื่อไม่ให้เหยื่อรู้ตัวว่าถูกสแกนใบหน้าขณะเข้าใช้แอปพลิเคชันโอนเงินของมิจฉาชีพ ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์จะเร่งขยายผลให้ถึงต้นตอของการซื้อขายรายชื่อ ที่นายสุภกิจผู้ต้องหาซื้อมาและกลุ่มที่ซื้อต่อไป รวมถึงติดตามสืบหาตัวบุคคลที่นำข้อมูลของลูกค้าลงขายในดาร์กเว็บอีกด้วย